หลังจากที่ตั้งเสาใส่เหล็กอเสเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ดั้งเราจะมาเช็คดิ่งหัวเสากันก่อนค่ะ ตอนที่เราตั้งเสานะคะ ก็มีการจับระดับน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะต้องขึ้นไปบนหัวเสาเหล็กนะคะ เพื่อป้องกันการหนีศูนย์ของหัวเสาเราจะมาเช็คดิ่งนะคะ ป้องกันเสาล้มค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เหล็กค้ำยันค่ะ ถ้าต้นไหนนะคะไม่ได้ดิ่งหรือว่าดิ่งล้มนะคะ เราก็จะทำการขันชะเนาะดึงเชือกเพื่อที่จะให้หัวเสานะคะ ตรงได้ดิ่งค่ะ และจากนั้นเราก็จะใช้เหล็กนะคะเชื่อมค้ำยันนะคะ บริเวณหัวเสาเอาไว้ค่ะ ตัวเลขที่เรากำหนดบริเวณดิ่งที่เราวางบนหัวเสานะคะ ก็จะห่างจากหน้าเสานะคะสามเซนติเมตรค่ะ แล้วก็จะเช็คด้านล่างนะคะต้องห่างจากหน้าเสานะคะ ไม่เกินสามเซนติเมตรเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเราก็จะเชื่อมเหล็ก ล็อกเอาไว้แบบนี้ค่ะ จะเป็นเหล็กที่เราใช้สำหรับทำงานโครงสร้างด้านบน